Stem Cell Therapy เซลล์บำบัดตัวช่วยชะลอวัย ฟื้นฟูสภาวะเสื่อม และบำบัดรักษาโรค นวัตกรรมในการนำเซลล์ซ่อมเซลล์ ทางเลือกสู่ทางออกสำหรับการดูแลรักษาสุขภาพ ไฮไลท์ที่น่าสนใจ ใช้เซลล์ซ่อมเซลล์สเต็มเซลล์ตรงนี้คืออะไรคะคุณหมอ
เซลล์ธรรมดาเนี่ยนานไปมีอายุไปเซลล์ก็จะแก่และจะต้องมีการเอาเซลล์อื่นมาสร้างเพื่อจะกลายเป็นเซลล์ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
เซลล์ที่ช่วยในการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาเรียกสเต็มเซลล์
คุณสมบัติของสเต็มเซลล์ในการที่เข้าไปดูแลในระดับเซลล์เนี่ยเขามีคุณสมบัติหลักๆอะไรบ้างคะ
สเต็มเซลล์ที่ดีต้องมีคุณสมบัติคือยิ่งแบ่งตัวดีมากทำให้จำนวนเซลล์ที่เข้าไปมันยิ่งเยอะ
ค่ะ เมื่อไหร่คะคุณหมอที่เราจะต้องใช้สเต็มเซลล์
กลุ่มคนที่ต้องการรักษาโรคความเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
โรคที่เกิดจากการอักเสบกลุ่มคนที่ยังไม่เป็นโรค
ค่ะ
แต่ต้องการจะดูแลไม่ให้เป็นโรค
ค่ะ ประโยชน์ของสเต็มเซลล์ในด้านการแพทย์มีอะไรบ้าง
ปรับปรุงดูแลสุขภาพนะครับรวมถึงรักษาโรคนะครับหลายๆอย่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ สุขภาพดีๆ เกิดขึ้นได้ที่นี่